ไม่มีกีตาร์ฟลาเมงโก้ ฝึกกับกีตาร์คลาสสิกได้ไหมนะครับวันนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับก็คือได้เลยนะฮะถ้าเราไม่มีกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับเราสามารถที่จะเอากีตาร์คลาสสิกเนี่ยมาฝึกแทนได้นะครับกีตาร์ตัวนี้ก็คือกีตาร์คลาสสิกเหมือนกันเราสามารถเอามาฝึกได้เพราะมันมันเป็นเทคนิคเฉพาะทางนะเพราะว่ากีตาร์นี้จะฝึกด้วยนิ้วถ้าเราใช้สายลวดมาฝึกมันไม่เข้ากันนะฮะมันผิดประเภท โอเคผมก็จะถือโอกาสเอาเรื่องวิธีการเล่นนิ้วมือขวากันแล้วกันเรื่องปิกาโดนะฮะว่าเราจะเล่นยังไงปิกาโดก็คือการใช้นิ้วมือขวาโซโล่แบบนี้ ทีนี้เทคนิคการใช้นิ้วมือขวา เนี่ยที่เราจะเล่นโซโล่เนี่ยมันก็มีอยู่หลาย step อยู่เหมือนกันก็คือที่เราจะ warm นิ้วไว้ฝึกโซโล่อะไรแบบนี้นะครับแรกๆเนี่ยถ้าเราฝึกแรกๆเราสามารถที่จะแค่นี้ เห็นนะ เนี่ย อ่า ไปฝึกนิ้วเราลักษณะนี้เราต้องฝึกกับสเกลอะไรแบบนี้มันจะดีกว่านะครับมันจะไม่เสียเวลาด้วยอย่างเช่นถ้าเราใช้ในสเกลของ C เนี่ย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากสายที่หนึ่งแบบนี้ ให้ดูแค่เรื่องมือขวานะ เห็นนะ โอเค เราก็ฝึกกลับไปกลับมาวนไปวนมานะครับเพื่อให้เกิดความเคยชินทีนี้วิธีการ warm ที่เราจะ warm นิ้วเนี่ย มันมีนะครับ อย่างเช่น เวลาเรา warm สลับแบบนี้ เห็นนะทีนี้ กลับมาเริ่มด้วย นิ้วกลางอันนี้ เห็นนะเริ่มจากนิ้วชี้ก่อนแบบนี้ อ่าทีนี้ เริ่มจากนิ้วนี้ อ่าแล้วเราก็เล่นสลับแบบนี้ เห็นนะ เห็นนะ อ่า ให้นิ้วเราคล่องตัวเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถจะใช้ได้ตลอดเลยใช้ได้ตลอดชีวิตเลย <laughs> ถ้าเรายังเล่นแนวนี้อยู่นะครับก็คือเราเอาไปฝึกวอร์มได้เลยแบบนี้เนี่ย ไว้นวดนิ้วอะไรแบบนี้นะครับโอเคส่วนเวลาที่เราจะเล่น จะใช้วิธี speed note อะไรแบบนี้ถ้า เราได้ผ่านขั้นแรกที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือไประดับนี้ก่อนเนี่ย สเกล C แล้วกันเนี่ย ถ้าเราฝึกมาลักษณะนี้ได้แล้วนิ้วเราก็เริ่มที่จะโอเคนะครับเห็นไหม โอเค ยันก็คือแบบนี้ เนี่ยเห็นนะ แบบนี้เราจะฝึกสลับที่เราเอาไว้ speed นิ้วเนี่ย เห็นนะ ลักษณะนี้เราไม่ต้องให้ให้เสียงดังมากไม่ต้องให้มันโดนคือให้มันแค่ผ่านๆรู้สึกผ่านๆเราไม่เน้นความดังเป็นแบบนี้ เห็นนะ เนี่ย แค่ผ่านๆแบบนี้ โอเคทีนี้อีกอันมันจะหนักกว่านี้ก็คือเป็นแบบนี้ เห็นนะ อ่าเนี่ย อ่า มันเป็นลักษณะเหมือนเราเราป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะแบบเนี้ย ด้วยปลายด้วย slope ปลายนิ้วเนี่ยเห็นนะมาแบบนี้ปั๊บปั๊บทีนี้วิธีเป็นแบบนี้ สังเกตดู แล้วก็เอานี้มาเอานิ้วเนี้ยมาอุดเลย เห็นนะ อ่าช้าอีกนิดนึง เห็นนะ อ่าทีนี้พอเล่นจริงๆก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่าเราฝึกไปทุกสายได้เลย อ่าอันนึงอีกอันหนึ่ง นะ ถัดไป จนกว่าเราจะเพิ่มความเร็วได้นะครับ อ่าสำหรับวิธีนี้ถ้าเราจะฝึกเราอย่างเช่นเราจะนับเป็น เรียกว่าอะไรเอ่ยอ่านับสักสี่ครั้งแบบนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบนี้ อ่า เวลาเริ่มตัวที่หนึ่งเราเริ่มตัวนี้ชี้ก่อนก็ได้นิ้วกลางก่อนก็ได้ก็สลับกันไปนะครับก็คือแบบนี้ หนึ่งสองสาม สี่นะหรือไปยาวไปเลยก็แล้วแต่นะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากสำหรับตรงนี้ แค่นี้ อ่า อ่าแต่ถ้าเราจะนับตัวเลขจริงๆเนี่ยอย่างเช่นเราฝึกสี่ตัวเนี่ยก็สี่ตัวโน้ตก็เป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่แค่นี้ เห็นนะหนึ่งสองสามสี่ ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกตัวอยากจะได้สักห้า สักห้าครั้งก็ได้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ แต่ต้องฝึกอย่างช้าๆ เห็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ ถ้าสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่เป็นแบบนี้ โอเคอันนี้ผมเอามาบอกเป็นคร่าวๆนะครับจริงๆแล้วยังมีรายละเอียดเยอะเลยแต่ตรงเนี้ย สำหรับคนที่ใช้นิ้วเนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าเราไม่รู้วิธีฝึกเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันจะบังคับได้ยากมันจะมันจะควบคุมได้ยากจะให้เล่นแบบพออยากใช้งานปุ๊บแล้วใช้ได้เลยนี่มันจะใช้ได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เรื่องวิธีการวอร์มที่ผม บอกไปก่อนนั้นเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปต่อนะครับผมมีฟลาเมงโก้มือใหม่นะครับจะมี สิบเจ็ด เคล็ดลับสำหรับที่เราจะฝึกว่าเราจะฝึกยังไงนะฮะเราจะเอาไปใช้งานยังไงได้บ้างนะครับที่ประยุกต์อะไรยังไงได้บ้างนะครับหรือแล้วแต่ว่าเราจะจะจะชอบไปในลักษณะไหนใช่ไหมคืออันนี้มันจริงๆแล้วมันเหมาะมันเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบลักษณะการเล่นแบบ fingerstyle อะไรแบบนี้แล้วมันจะเอาไปเข้าไปใช้อ่ามันจะเอาไปใช้งานกัน ได้ดีนะฮะตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ คอร์สนี้ราคาเต็มนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ผมลดให้พิเศษนะฮะในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจด่วนเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาในเพจครูวิทยาได้เลยโดยตรงเลยนะครับแชทมาผมโดยตรงได้เลยนะฮะหรือไม่ก็ทักไปที่ ไลน์ ครูวิทยาฟลาเมงโก้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบนโพสต์นะครับนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ